เอาสิแค่คนนี้คนเดียวฉันพูดได้ หลายวันน่ะเอาจริง ทำถึงอ่ะเขาทำถึงความคิดถึงเขาทำถึงจริงๆนะทุกคน ตั้งแต่เรารู้จักนุ๊กปายมา 6-7 ปี เราไม่เคยเห็นน้องไปเซอร์ไพรส์แบบนี้มาก่อนเลยนะทุกคน เอาจริง ไม่เคยนะคะไม่มี เซอร์ไพรส์อย่างอื่นไม่นับนะหมายถึงว่าเซอร์ไพรส์บนเวทีคือไปหากันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะ นี่คือแบบ ปายเขาไม่รู้เลยคือที่สุดมากที่สุดของที่สุดธนดลทำถึงมาก ใดๆปายอึ้งอ่ะปายยืนงงอ่ะทุกคนปายเขาไม่รู้นะคะอันนี้ปายไม่รู้ คือแบบว่าทำถึงจริงๆปายงงอ่ะทุกคนใครจะไปไหนไปก่อนได้นะจ๊ะบุ๋มยังอยู่ตรงนี้อีกนานเดี๋ยวบุ๋มจะลงเรื่อยๆขออนุญาตเจ้าของคลิปหน้างานด้วยค่ะคือแบบบุ๋มชอบมากเลยบรรยากาศหน้างานเนี่ยชอบจริงๆไม่หนึ่งไม่มีโอกาสได้ไปด้วย ไม่มีโอกาสได้ไปก็เนี่ยแหละขอ เก็บบรรยากาศหน้างานจากพี่ๆที่ลงให้เราดูแล้วก็เอามาลงให้แม่ๆพี่ๆได้ดูกันความน่ารักใครที่ยังไม่เห็นเนาะ น่ารักจริงๆดูแล้วดูอีกได้จ้าแบบนี้น่ารักปายอึ้งอ่ะ
เช็ค เช็ค สวัสดีทุกคนครับ มีซาวไหมมันบอก มีซาวไหมบอก เสียงมา ว้าว ดวงตาผมมองจากตาตลอดเวลาฉันต้องทำอะไรไม่เป็นผู้ชายเจ้าชู้ ฉันเรื่องกันเพิ่มไปมองผู้หญิงบางคนผู้ชายทุกคนไม่ได้ทั้งใจเข้าใจนะ อยากจะคุยกับเธอให้เธอเข้าใจว่าทำไมผู้ชายชอบดูชอบมองผู้หญิง จะมองไปเจอคนสวยเหมือนเธอฉันก็คงไม่อาจห้ามใจแค่เพียงอยากรู้ว่าไงบ้าง รู้รักเธอแค่ไหน แต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอมรู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอว่าไง ให้ว่าถูกที่ไม่ได้เป็นคนที่เกเรอยากจะบอกไม่ได้จะชวนแต่เธอเข้าใจโอเคไม่เข้าใจก็เรื่องเจ๊โนมันโนมันเลยที่มาบอกว่าเข้ามาว่าดี ที่อยากให้จำทุกตอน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 ที่ผมจำไม่เป็นการที่ใจทุกคนจะเป็นต้องเผลอกันทำไมต้องเป็นคนในใจแบบผมไม่บอกซื่อแต่ไม่ได้หลอก
เดี๋ยวดังให้กับน้อง
ฉันไปก็บอกว่าอยู่เป็นประจำที่ไม่ทำอะไรมากมาย ทุกที บางคืนก็มาไม่แรงแต่เธออะไรเพราะมันก็ผมจะไม่ไว้ใจ ก็ฉันรักเธอเอง เรียนตัว one two three ว่าถูกชีวิตนั้นเป็นคนที่เกเรอยากจะบอกไม่ได้จะช่วยแต่เธอเข้าใจโอเคไม่เข้าใจก็ดูเก ขึ้นมาคำตอบมาเข้ามาวันนี้ ที่อยากให้จำทุกสาวทุกสาวทุกเธอทุกเธอทุกเธอที่ผมจำไม่เป็นการที่ใจทุกคนจะไปต้องเผลอกันที่ไม่ต้องการแต่คนในใจกับผมไม่บอกชื่อไม่ได้บอก ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน รู้รักเธอแค่ไหนแต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอม ได้รู้ ว่าถูกจริงไม่ได้เป็นคนที่เกเรอยากจะบอกไม่ได้แต่ช่วย มันดูมันเลยที่มันผมบอกมันเข้ามาว่าดี ที่อยากให้จำทุกสาวทุกเธอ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 ที่ผมจำไม่เป็นการที่ใจทุกคนจะเป็นต้องเผลอกันทำไมต้องการแต่คนในใจ แต่ให้ว่าดูที่ไม่ได้เป็นคนที่เกเรอยากจะบอกไม่ได้จะชูแต่เธอเข้าใจ ไม่เข้าใจมันดูมันเลยมาตอบเข้ามาว่าดี ที่อยากให้จำทุกสาวทุกเธอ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 ที่ผมจำไม่เป็นการที่ใจทุกคนจะเป็นต้องเผลอกันทำไมต้องการแต่คนในใจแต่ผมไม่บอกดู
รีบมาจนลืมถอดถุงน่องเลยเหรอเพื่อน
ไม่ใช่ถุงน่องครับ
คืออะไรครับ
หยุดไปตะบุตร วันนี้ผม มาขายงานด้วยครับ
ครับ
วันที่17เอ้ยวันที่27ที่จะถึง
ไป
27ที่ถึงนี้ครับรักนัตวัน5 ปีครับ
ครับผม
ตอนนี้บัตรยังเหลือ ไม่เยอะมาก และก็ไม่น้อย ปีนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมาย ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็คิดดูว่าผมตั้งใจจะมาขนาดไหน ผมอ่ะเพิ่งถ่ายงานเสร็จกับพี่ๆทุกคน พรุ่งนี้ผมถ่ายละคร7 โมงเช้า แล้ววันนี้ส่วนหนึ่งที่ผมอยากมาเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ผมไม่มีงาน ขอบคุณบายบายครับ ขอบคุณออนเดอะลาสที่ให้พวกผมขึ้นมาร้องเพลงในวันนี้
ไม่ ถ้านุ๊กธนดลไม่มีงานทุกคนไม่มีงาน
ขอบคุณพี่โยด้วยนะครับ ที่ ขึ้นมาวันนี้ก็สัญญากันแล้วว่าจะให้ผม100,000 บาท โอนมาแล้วพี่โอนมา
เฮ้ยแต่แบบว่าขึ้นมาไม่ใช่ไมค์ของใครวะ นักดนตรีแต่ละคนใช้เครื่องดนตรีของใคร
ไปครับ
100,000 บาท
ยืมหน่อย โอเคขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังๆให้นุ๊กธนดลและลิสแบนด์